สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าสำบายดีพี่น้องประเทศลาวนะครับแล้วก็ซินเจ้าพี่น้องทางเวียดนามนะครับเนาะ อ่า มื้อนี้เป็นวันหยุดคือเก่านะพี่น้องพาพี่น้องมากิน ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องนะก๋วยเตี๋ยวนี่บ่แม่นบ่าวเพ็ชรเฮ็ดเองเด้อพี่น้องไปซื้อจากร้านมานะครับ ก็สิมีผักที่เขาให้มาเนาะมีผัก อ่า มีพริก สองสาม เม็ดนี่นะพริกนะครับเนาะส่วนบ่าวเพ็ชรเฮ็ดเพิ่มนี่ก็คือสิมีล้วนเนื้อนะครับล้วนเนื้อมากินกับจักหน่อยเนาะพี่น้องขาดเนื้อบ่ได้คือเก่าแล้วก็มีไข่สองหน่วยนะครับใส่เพิ่มไปอีกเป็นก๋วยเตี๋ยว ไข่ต้มนะพี่น้อง พี่น้องทั้งสปป.ลาวนี่เฟอเนาะพี่น้องเนาะกินกับกะปิ กะปิกาบักนาวกินกับเฟอแซ่บแซ่บว่าซั่น นะเพิ่นโฆษณากัน แต่พี่น้องพี่น้องทางเวียดนามนี่เอิ้นหยังเนาะบ่าวเพ็ชรยังบ่บ่ฮู้เนาะพี่น้อง มาปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อใส่แล้วไม้ตะเกียบ ไม้ตะเกียบพร้อมแล้วพร้อมที่สิลุยแล้วพี่น้องมา แซ่บเนาะยับเข้าพี่น้อง มื้อนี้ กินก๋วยเตี๋ยว กับพริกสด มีผักแพรวพร้อมนะครับ ผักแพรวนี่ของบ่าวเพ็ชรเด้อเก็บเอานะครับส่วนผักไอ้ โหระพานี่มาจากข้างล่างนะครับเหี่ยวเต้าซาบอยู่ เหี่ยวปั่นทำพระมาสั่นเพิ่นว่า มันเกี่ยวกับผักเจ้าอีก พระหยังเนาะ หำมันเหี่ยวอีดีบ่พี่น้องเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะบ่เห็นหำพระค่ะ อืม กะปิกะไม้ท่านได้เปิดอยู่ แงะออกก่อนครับพี่น้อง แซ่บเหมือนกันเด้ออันก๋วยเตี๋ยวร้านนี้พี่น้อง เฮ็ดออกไปเอาสั่งตลาดประจำกินประจำ นี่ ออกกัน ใหม่เลย เนี่ยพริกนะครับเป็นเม็ดๆเนี่ย นี่ ใส่ นี่ ใหญ่ไปเลย อืม อืม ขาแห้งพี่น้อง อืม อืม ส่วนพริกนี่ สดเด้อพี่น้องบ่ได้เผา นะคันเผานี่มันบ่เผ็ด พี่น้อง กินเท่าใดก็ได้ นะอยากได้รสชาติของมันดีๆกินสดๆเลยบ่ต้องเผาบ่ต้องไปจี้ อืม กับบักแพ้วนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยว อืม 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 เนี่ย อืม อืม ครับพี่น้องเอ้ย ได้หลายพร้อม บ่าวเพ็ชรสั่งแบบพิเศษเด้อเนี่ย สี่สิบห้าบาทเด้อพี่น้องมีบ่ทั้งบ้านพี่น้อง <laughs> ก๋วยเตี๋ยว สี่สิบห้าบาท ข้างบ้านนอกครับ อ่า บ่าวเพ็ชรจำได้แต่เป็นเด็กน้อย ก๋วยเตี๋ยวนี่ว่ามันถ้วยอ่ะ ถ้วยสามบาทป่ะ ประมาณนี้แหละน้อง อยู่น้ำร้าน หากินยากคำเด้ นะเข้ามาในเมืองนี่สิเป็นสิบบาท นำบ้านนอกนี่ก็จะเป็นห้าบาท น้อยนักน้อยหนาที่ มีร้านค้า มีร้านค้าตามหมู่บ้านนะครับเนาะ บ่าวเพชรเนี่ย หม้องบ่าวเพชรอยู่เนี่ยอำเภอที่บ่าวเพชรอยู่ห่างจากจังหวัดอุดรมากที่สุดเลยพี่น้องเด้อ ในบรรดาอำเภอนำกัน แล้ว บ้านที่บ่าวเพชรอยู่นี่ ติดชายแดนพร้อมพี่น้อง ติด จังหวัดเลยนะครับคืออำเภอปากชมติดสังคม นะครับจังหวัดหนองคายปากชมนี่ จังหวัดเลยนะครับสังคมนี่หนองคายนะครับ เป็นสามเหลี่ยม ฉะนั้น สำเนียงการเว้านี่ก็สิมีปนกันภาษาเลยภาษา สังคมภาษาหนองคายนะครับ บางหม้องนี่เฮ็ดไร่นี่ ติดกันนะครับคนละจังหวัดเขตพื้นที่ อืม ทางสวนยาง หม้องบ้านยาง เพชรไทยนะครับลูกพี่นะ พุ่น ต้องไปขึ้นทะเบียนสปกอยู่จังหวัดหนองคายพุ่นพี่น้องไปเสียภาษีอยู่พุ่นนี่เดี๋ยวนี้ มันคนละจังหวัด นะครับ เสียภาษีสปก กินไปคุยกันไปนะพี่น้องนี่สบายสบายเด้อ ครับก๋วยเตี๋ยวไข่ต้มพริกสด อืมอืม ไม่ชิโช หรือบอกมา ไข่ต้มครับพี่น้อง อืม แซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวอยู่ในบ้านน่ะแซ่บพี่น้องสี่สิบห้าบาทพิเศษนี่โอ้เขาท่า หลายๆ อืม ไข่เบิดแต่เนื้อบ่เบิดพี่น้องหยาบมันได้กินสุกนะ หยาบอื้อกินดิบพี่น้อง พี่น้องบางคนว่าเคยกินแต่สุกนะครับ สุกมันหยาบตัวพี่น้องนะเนื้อเนี่ยเอาเอาสดๆใหม่ๆลองมากินเบิ่งครับพี่น้อง น้ำร้องบ่มีหยาบบ่มีกินนะครับ หอม แซ่บนะ อืมครับพี่น้องเอ้ย เอานะครับ เกลี้ยงนะครับ เหลือแต่เนื้อส่วนนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรนะครับมาตลอดนะครับ ขอบคุณ พี่น้องทั้งสปป.ลาวแล้วก็ ยังก็กำเอิญ กำเอิญพี่น้องทั้งเวียดนามนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บกว่าเทื่อพี่น้อง